ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Ultra เอช ดี Texture ของโปรแกรม D ไฟว์ Render โดยปกติเนี่ยเมื่อเราต้องการจะเรนเดอร์เราก็ต้องไปโหลดตัวภาพ texture มาทำเป็นตัว Material ใช่ไหมครับ และถ้าภาพที่เราโหลดมาเนี่ยมันมีความละเอียดที่ต่ำหรือว่าพิกเซลมันน้อยเกินไป เวลาที่เราเรนเดอร์ออกมามันก็จะดูไม่คมชัดใช่ไหมครับ แต่ว่าในตอนนี้โปรแกรม D ไฟว์ Render เวอร์ชันใหม่มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่ชื่อว่า Ultra เอช ดี Texture มันจะเป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยให้ภาพ texture ของเราเนี่ยดูคมชัดขึ้น จะใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะใช้ตัว Ultra เอช ดี Texture เราก็ต้องมีตัวโมเดลแล้วก็มี Material ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่ผมเตรียมเอาไว้ ก็จะเป็น Material หินอ่อนครับ สองอันนี้ก็จะเป็น Material เดียวกันเลย เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างตัวที่ใช้งานตัว Ultra เอช ดี Texture แล้วกับตัวที่ยังไม่ได้ใช้ เมื่อเราเอาตัวภาพ Texture เนี่ยใส่ลงไปในโมเดลแล้วนะครับ ให้กด I หนึ่งทีครับ แล้วก็คลิกที่ตัวโมเดลที่เราต้องการจะใช้ตัว Ultra เอช ดี Texture ครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับที่เป็นรูปดาวสี่แฉกที่เป็นดวงเล็กดวงใหญ่ครับ แล้วก็คลิกที่ Ultra เอช ดี Texture แล้วก็รอมัน generating สักครู่นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับ ให้กด confirm ไปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบตัวโมเดลให้ดูนะครับ ระหว่างที่ใช้งานแล้วกับที่ยังไม่ได้ใช้ นี่ครับ อันด้านล่างก็คือตัวที่เราใช้ตัว Ultra เอช ดี Texture ไปแล้ว ส่วนอันนั้นบนก็คือตัว Material เดิมนะครับ ที่เราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมัน มันก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ความคมชัดมันก็จะคมขึ้น แล้วก็เดี๋ยวผมขอปรับแสงแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันด้านล่างก็จะเป็นตัวที่เราใช้ตัว Ultra เอช ดี Texture ส่วนอันด้านบนก็จะเป็นตัว Material เดิมนะครับ ที่เราเอา Import เข้ามาเลยโดยที่ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมัน เดี๋ยวผมจะขอตั้งให้มันดูใกล้เคียงกับหินอ่อนสักครู่นะครับ นี่เราก็จะเห็นความแตกต่างเลยครับ ระหว่างอันที่ใช้กับยังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ สองตำแหน่งนี้ เดี๋ยวเราไปดู Material ถัดไปเลยครับ ถัดมาเดี๋ยวผมจะลองใช้งานกับตัว Material ไม้ดูนะครับ กด I นะครับ แล้วก็ดูด Material แล้วก็กดที่ Ultra เอช ดี Texture ได้เลย แล้วก็กด Confirm นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบเอามาไว้ข้างๆกันให้ดูครับ เนี่ยครับความแตกต่างอันด้านล่างก็จะเป็นอันที่เราใช้ตัว Ultra เอช ดี Texture นะครับ ส่วนอันด้านหลังก็คืออันที่เป็น Material เดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแสงให้ดู นี่ เราก็จะเห็นความคมชัดที่มากขึ้นครับ แล้วก็ละเอียดขึ้น ประมาณนี้ครับสำหรับ Material ไม้ และภาพสุดท้ายที่ผมจะลองใช้งานดูนะครับ ก็จะเป็นภาพน้องหมาตัวนี้ครับ สมมติว่าเรามีภาพแบบภาพติดผนังอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะครับ ว่ามันจะคมชัดขึ้นมาขนาดไหน กด I ครับ แล้วก็ดูดภาพ แล้วก็กด Ultra เอช ดี Texture ได้เลย แล้วก็รอกด Confirm เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองหยิบมาไว้ข้างๆกันให้ดูนะครับ เนี่ยครับความแตกต่าง เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ภาพมันค่อนข้างชัดอยู่แล้ว มันก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลนะครับ แต่ว่าถ้าเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆ พวกลายเส้นมันก็จะดูคมชัดขึ้นครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเก่า อันนี้เป็นของเก่านะครับ ที่เป็นตัวภาพเดิม มันก็จะเห็นเป็นแบบหยึกหยักหยึกหยักเป็นพิกเซลครับ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราใช้นะครับ มันก็จะดีขึ้นมากว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานตัว Ultra เอช ดี Texture และคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกฝากเขียนคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์สเรียน D ไฟว์ Render ออนไลน์จากเพจ Jirajames ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบวิธีการสอนเนี่ยสามารถมาสนับสนุนตัวคอร์สได้นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่สนใจโปรแกรม D ไฟว์ Render และไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ราคาก็จะปรับขึ้นแล้วนะครับ ตามเนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในตัวคอร์ส เนื้อหาจะมีมากกว่าใน YouTube แน่นอนครับ สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ ขอบคุณครับ